นะครับเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีเตือนไว้ถ้าน้ำหนักเกินนะครับก็ความสูงนะครับก็ขึ้นได้ 44 เมตรนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ ระบบอาจจะไม่ อาจจะพาท่านผู้ว่าลงได้นะครับแต่ถ้าค้างก็ คงต้องเตรียมสั่งหอแล้วก็ทางอบตเตรียมเชือกไว้ให้ ได้โรยตัวลงมาครับ 14 เมตรนะครับเท่ากับตึกประมาณ11ชั้นนะครับ11ชั้น 44 เมตรครับผมดับเพลิงได้นะครับเอาผู้ประสบภัยลงจากที่สูงได้แล้วก็พ่นละอองน้ำเพื่อกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ ปกติเราก็จะใช้ในภารกิจดับเพลิงนะครับแล้วก็ ความสูง 44 เมตรนะครับเอาที่ คณะอยู่บนกระเช้าจะพอใจนะครับอาจเอาความสูงเท่า ขวาได้ทั้งหมด สำหรับตัวกระเช้านะครับ ครับสามารถที่จะขึ้น มุมสูงแล้วก็มองดูทัศนวิสัยหรือกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับบัญชาการเหตุการณ์มุมสูงได้นะครับ สามารถหมุนรอบตัวได้360 องศานะครับ ค่อยออกนอกพื้นที่นะครับ
องค์พระจังหวัด
เมื่อกี้ที่ขึ้นนะครับ
20อ๋อครับ อยากรู้ว่าองค์พระจังหวัดสูงขนาดไหน ครับ ผมอยากรู้ว่าองค์พระจังหวัดสูงขนาดไหน ครับ
ไปนู่นไปดู
เครื่องจักรต่อไปนะครับท่านผู้ว่าที่เรานำมาวันนี้ก็คือรถดับเพลิง ไอ้รถกู้ภัยอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะครับในตัวรถมีจะมีเครื่องฟอร์เมอร์ครับผมอันนี้ก็ดีไซน์แบบมาจากฮัมเมอร์ของรถทหารนะครับ
นั่งประจำ
นั่งประจำ
ผมเป็นพอศูนย์ก่อน
ก็ตอนนี้ก็ออกมาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับนี่ก็เวอร์ชันที่2นะครับ ตรวจการสมรรถนะสูงนะครับ
เพราะว่าเอามาจอด
แต่ยังไม่สุดนะคะมีคลิปนะคะมีคลิปนะคะ
นี่เอามาทิ้งไว้ที่นี่แต่เช้าแล้ว
ด้วยกันด้วยกันค่ะ
กลัวไหม
<laughs>
คนนี้คน
จริงใจมาก
อ้าวใครขึ้นบ้างเมื่อกี้ใครขึ้นบ้าง ฝั่งนี้ไม่มีเลยเหรออยากขึ้นไหม อยากขึ้นไปขอปอพเขา
ได้เลยได้เลยยินดีครับ
เอากี่เมตรดีเอากี่เมตรดี
เอาสุดเลยนะ44 เมตรเลยนะ
เอาอะไรนะ
โอ้
คิดว่าผมขึ้นกี่เมตร
หนูไม่รู้หนูไม่เคยขึ้นแต่ว่าหนูอยากขึ้นสักประมาณ
เมื่อกี้เห็นภาพที่ผมขึ้นป่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
คิดว่ากี่เมตรคิดว่ากี่เมตร20เอง
โอ้โห
เอา40จริงเหรอ
ยังไม่
ไม่ได้หรอก โอ้ คงจะไม่ไหวหรอก
โอเคคนละชุดกันใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนชุดกัน
ไอ้สี่คนนี่หมายถึงว่าเวรเดียวเลยเหรอ
ไม่ครับ
เวรละสอง
ตรงนี้จะเป็นกู้ภัยครับกู้ชีพอยู่เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวเราการก็น่าจะภัย เขาจะมีศูนย์กู้ชีพของสาธารณสุข
ไม่มีต้นไม้ในป่าเลยค่ะ
แล้วก็ตายเราสองที
ไม่
นี่อะไรเอ่ย ข้าวเนาะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวดำ
เรื่องอันนี้ขายอะไรเอ่ย อันนี้ ทางเราไม่มีไหม
สองสามสักครู่นะคะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสอง
เปลี่ยนท่านะครับ เอา ยกนิ้วหน่อยครับ นิ้วโป้ง ต่อด้วย mini heart ครับ อะไรอีกท่าหนึ่ง หัวใจ
ทำไม่ค่อยได้อะค่ะ
ฮะ
ชุดเครื่องแบบ
เหรอ
แบบนี้เหรอ
ใส่
นี่หรือเปล่านี่เหรอแบบนี้เนาะ นอนนี่หน่อย
ต่างมีรถอีก
เด็กทำเองแล้วเนี่ย
ก็หลายคนช่วยกันกับคุณครูคือท่านนายกเป็นผู้สั่งการให้ ก็จะมีรถตามที่ดูมา ส่งประกอบด้านอะไรบ้างอันนี้วัสดุ การส่งเข้ามาอยู่
โชว์ถ้วย
ผมจ่าเอกเอกลักษณ์ พุ่มมงกตครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโป่งไฮนะครับต้องขอขอบคุณในสำหรับการจัดงานในวันที่ 22 มีนาคม เป็นวันสถาปนาอปพรทั้งประเทศนะครับ ก็เทศบาลโป่งไฮเองก็ได้รับรางวัลติดต่อกันเป็นปีที่ 7 นะครับ ในส่วนของการรับรางวัลศูนย์อปพรดีเด่น และอปพรดีเด่นนะครับ ติดต่อกัน 7 ปีอปพรดีเด่น ก็ในส่วนของเทศบาลโป่งไฮนั้นนะครับ กิจกรรมช่วยเหลือประชาชนจะเป็นการช่วยเหลือประชาชนเป็นหลักนะครับ นอกเหนือจากภัยพิบัตินะครับ เช่นใหม่เทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็งานฌาปนกิจศพทุกชุมชนทั้ง 18 ชุมชนนะครับ โดยการนำโดยท่านปรีชา คุมิโรนายกเทศมนตรีตำบลโป่งไฮนะครับ และคณะผู้บริหารและท่านปลัดนะครับทางหัวหน้าส่วนปลัดหัวหน้าส่วนราชการ และก็ข้าราชการพนักงานเทศบาลโป่งไฮเองก็ได้จัดงานขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับในปีนี้สำหรับปี 2568 ครับผม
คือเราได้รับรางวัลติดต่อกันเป็นกี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
7 ปีครับ
7 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ปี
2562 ครับ
2562 และก็ปีนี้เป็นปีที่ 7 ใช่ไหมครับ
ครับผม
ปี 2568 นะครับกิจกรรมเด่นๆเราเป็นยังไงครับที่ทำให้เราได้รับรางวัลชนะเลิศมากแล้วก็ชนะเลิศถึงเทศบาลอื่นนะครับ
กิจกรรมเด่นของเทศบาลตำบลโป่งไฮนั้นนะครับ ก็คือการเป็นการช่วยเหลือประชาชนเป็นหลักนะครับ เช่น กิจกรรมฌาปนกิจป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนทั้งหมดที่เกิดเหตุในเขตเทศบาลเองหรือ